ไม้ประดับจะมีหลายประเภท ประเภทที่ปลูกแล้วเป็นพุ่มเพื่อเอาไว้เป็นรั้ว ประเภทนี้คือจะต้องมีการตกแต่ง ตัดแต่งอยู่เสมอ เนี่ยถ้าในกรณีที่เราไม่ตกแต่ง เขาก็จะออกกิ่งมายาวแบบนี้ แบบนี้ก็คือจะทำให้ไม่สวยงาม นี่ เวลานี้คือเขา เป็นต้นฝนนะ ที่ทางเจ้าของสถานที่ เขายังไม่ได้ตกแต่ง ส่วนบางจุดที่มีการตกแต่งไปบ้างแล้วก็จะสวยงาม คือจะมีรูปทรงรูปลักษณะที่แบบเป็นรั้วที่สวย และไม้ประดับเหล่านี้คือปลูกเป็นรั้วของบ้าน อยู่ในสวนสาธารณะ ตรงที่มีทางเดิน แล้วก็ซ้ายฝาก็จะปลูกก็จะสวยงามมาก หรือตามรั้วบ้าน ปั๊มน้ำมันหรืออะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็จะดูไปเรื่อยๆเลยนะ ถ้าฝนไม่ตกเนี่ยคือเขาจะแตกใบน้อย ตอนนี้แตกใบเยอะแล้วมีดอกด้วยเนี่ย มีดอก อย่างจุดบริเวณนี้จะยาวมากๆ เดี๋ยววันนี้เราจะทำไม้ประดับขนาดเตี้ยให้ดูก่อนนะ เนี่ยในกรณีที่ยาว กิ่งแตกสูงยาวขึ้นไป เนี่ยจะทำให้ไม่สวย เนี่ยถ้าไม่ได้ตัดแต่ง ถ้าไม่มีเวลาตัดแต่งกิ่ง ไม้ประดับเหล่านี้ไม่สวยเลยจริงๆ เนี่ย ตัวอย่างนะ เดี๋ยววันไหนที่เขาตัดแต่งกิ่งแล้ว แล้วก็ สวยงามแล้ว เราก็จะทำไม้ประดับ มาทำคลิปไม้ประดับเหล่านี้ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วดูด้านนี้นะ เนี่ย เป็นไม้ประดับคล้ายๆกัน แต่ถ้าไม่ได้ตัดแต่งก็จะประมาณนี้ ไม่สวยเลยจริงๆ ส่วนเวลาเขาปลูกเสร็จแล้วมีหย่อมตรงกลางอย่างนี้ เนี่ย ปกติจะถ้ามีหญ้าที่หญ้าไม่ตาย นี่ช่วงนี้จะเป็นแล้งมากฝนเพิ่งตก หญ้ายังไม่เกิดขึ้น หญ้าตายก็จะไม่สวย ปกติแล้วอ่ะ ลานที่แบบมีสวนไม้ประดับ ถ้าเราเอามีหิน เทพื้นไว้ประปราย ก็จะทำให้สวยงามเนี่ย อันนี้ก็เป็นหินสำหรับนั่งเล่น มีรูปทรงที่สบายๆ เนี่ยเป็นหินใน จริงๆแล้วหินที่เขาเอามาจากการ แต่เขาเอามาวางไว้ในธรรมชาตินั้น เขาก็จะมีตะไคร่อะไรอย่างเงี้ย ก็จะทำให้สวยงามมากขึ้น และที่เราเห็นนั่นน่ะ ที่ต้นไม้ประดับตาย นี่คือสาเหตุที่ว่าเป็นช่วงแล้งแล้วเขาจะไม่ตัดแต่ง ขนาดไม่ได้ตัดแต่งนะดู ยืนต้น ไม้ประดับเหล่านี้นะ ยืนต้นจริง แต่จะไม่ตายนะ เพียงแค่เขาไม่สวย เนี่ยพอฝนตกปุ๊บ เนี่ย ใบก็จะออกมาแบบนี้ คือต้นจะไม่ตายนะ แต่เพียงแต่ว่า ถ้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือใดๆอย่างเงี้ย เขาจะไม่ปล่อยให้ต้นตายแบบนี้ เพราะว่า เสียความสมดุลของต้นไม้ แล้วต้นไม้ของเขาก็จะไม่สวย จะทรุดโทรม ส่วนบริเวณนี้น่าจะมีสปริงเกอร์ที่รดน้ำด้วย แล้วก็เขาจะตกแต่งไว้เนี่ยค่อนข้างจะสวยเสมอ อันนี้เรียกว่าสวยแบบสม่ำเสมอนะ โดยรอบเลยเชียว สปริงเกอร์จะช่วยได้ เพราะว่าเวลาเราทำสวนหย่อม สวนสาธารณะ หรือปลูกทำรั้วบ้านอะไรประมาณนี้นะ ถ้าเรามาเดินรถนู่นนี่นั่นก็ใช้สายยางยาวมาก แต่ถ้าเราติดสปริงเกอร์ไว้ แค่เราเนี่ย ถ้าเราติดสปริงเกอร์ไว้ เนี่ยก็จะประมาณนี้ นี่จะมีวาล์วสับ เปิดวาล์วปุ๊บ รดได้ทั้งสวน แค่นี้ก็จบเนาะ ส่วนต้นนี้จะเป็นคนละพันไม้นะ อันนี้อีกพันหนึ่ง อันนี้อีกพันหนึ่ง แต่ก็คือให้ถ้าตัดแต่งแล้วก็จะให้ความสวยงามที่แตกต่างกันไป เนี่ยอย่างเช่นบริเวณนี้ บริเวณนี้ บริเวณนี้ บริเวณนี้คือไม่ได้ปลูกไม้ ก็เป็นทางเดินโล่งๆมา ก็ไม่มีความสวยงาม มีแค่หญ้าอย่างเดียว ก็ไม่ให้ความร่มรื่นเนาะ แต่คือจะดูสบายตา แล้วก็ไม่ค่อยมียุง ในกรณีสวนสาธารณะหรือสวนหย่อมตามบ้านเรือนนะ มาถึงตรงนี้ ตรงนี้ก็จะมีการตัดแต่งบ้าง เดี๋ยวก็จะมีต้นไม้ที่ตายด้วย แต่ไม่ได้ตายเลยนะ แบบว่าเขาทรุดโทรมแห้งไป เห็นไหม เวลาตัดแต่งไปแล้วจะสวยงามมาก เนี่ยคือข้อดีของไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับนี่เป็นอะไรที่สวยงามสม่ำเสมอ เนี่ยแล้วนกในธรรมชาติก็เขาจะชอบไม้ประดับมากนะ เพราะว่าการที่มีไม้ประดับเนี่ย นกเหล่านี้ก็จะหาอาหารตามยอด แล้วเขาก็จะเกาะอะไรอย่างนี้ คือให้ความสุขทั้งมนุษย์และนกกาจริงๆ เนี่ย ไม่ว่าเรามองมุมไหนด้านไหนนะ สวยไปหมด เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ นี่ ในกรณีต้นนี้เนี่ย นี่ ตรงนี้จะยืนต้นแต่ไม่ตายนะ ไม้ประดับเนี่ย เพียงแค่เขาน้ำเลี้ยงไม่พอ พอฝนมาเขาก็จะเกิดใบเขียวขึ้นเองวันนี้ที่เรากล่าวทั้งหมดก็คือไม้ประดับ คือประเภทเตี้ยๆนะ ที่เป็นมีการตกแต่งแล้วสวยงาม กล่าว เดี๋ยววันต่อไปเราจะพามาดูไม้ประดับที่เป็นต้นสูงนะ เนี่ย อย่างเช่นตรงเนี้ย ดู เขาก็จะเอาไม้เป็นไม้ดอกนะ มาปลูกไว้ด้านในผสมผสานกับไม้ประดับ แต่คือช่วงนี้แล้งก็เลยน่าจะต้นไม้ดอกนั้นก็ไม่ได้ตายแต่ว่าไม่สวยงามเท่าที่ควร แล้วเวลาที่มีที่นั่งเล่นอะไรประมาณเนี้ย อยู่กับไม้ประดับก็จะทำให้สวย เนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกจุดหนึ่งนะ จุดนั้นเขาจะปลูกไว้กับไม้ต้นใหญ่นะ มีไม้ต้นใหญ่ นี่ มีไม้ต้นใหญ่ใช่ไหม เสร็จแล้วเขาก็ปลูกไม้ประดับ ที่เป็นต้นเล็กต้นเตี้ย แต่เขาตัดแต่งให้สวย กลมกลืนเลย เนี่ย แบบนี้ก็คือจะทำให้ ต้นไม้ใหญ่ในธรรมชาติ ตัวต้นไม้ใหญ่ในธรรมชาติ กับต้นไม้เล็กไม่สร้างปัญหา เพราะเขาจะอยู่ร่วมกันได้ พอเรารดน้ำปุ๊บ ก็คือจะเติบโตไปด้วยกัน นกกาอะไรอย่างนี้จะชอบมาก เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะ นี่อย่างต้นนี้ใช่ไหม ปลูกดูแล้วดูเหมือนรั้ว แต่เขาอ่ะสูง ไม่มีการตกแต่งแล้ว เนี่ยเหมือนคนปลูกจะปล่อยนะ พอสูงขนาดนี้ไม่มีการตกแต่งจะปล่อยอย่างนี้ ก็ไม่สวยงาม แบบนี้จะไม่สวยงามเลย เพราะว่าดูรกตานะ คือถ้าปลูกไม้ประดับน่ะ ยังไงยังไงก็แล้วแต่ก็คือต้องตกแต่ง ถึงจะปลูกผสมผสานไว้กับไม้ดอกเห็นไหมคะ ก็ต้องตกแต่งบ้างเป็นบาง ครั้ง ตรงนี้จะเป็นไม้ประดับที่มีสีสัน แต่ไม้เหล่านี้จะไม่ทน ไม่ต้องตกแต่ง เกิดมาแล้วก็คือจะมีสีสันสวยงาม ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้จะสวย แต่พอ สักระยะหนึ่งต้นไม้เหล่านี้ก็จะ ตาย แต่พอมีฝนก็จะเกิดมาใหม่เอง แต่ก็ให้ความสวยงามอีกแบบ หญ้าก็สวยเห็นไหม นี่ขนาดหญ้านะ พอฝนตกปุ๊บสวยงาม วันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยววันหน้าเราจะทำไม้ประดับแบบที่อาจจะแบบเป็นที่ตกแต่งแล้ว หรือว่าไม้ประดับขนาดใหญ่ หรือว่าไม้ประดับที่ต้นแบบไหนอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะกล่าวให้ฟังอีกทีหนึ่ง แต่ชื่อของต้นไม้เราเองไม่ชัดเจนมาก เราขอพูดในเรื่องของ การตกแต่งความสวยงาม แต่ไม่พูดชื่อต้นไม้นะ จะพูดเป็นบางต้นเท่านั้น คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่